ว้าวเพื่อนๆแปลงผักเมล็ดพันธุ์ขึ้นแล้วเพื่อนๆนะ งอกแล้วงอกเป็นต้นแล้วเพื่อนๆเห็นไหมล่ะ นี่ไง เราก็จะดูแลเขาให้เติบโตเพื่อนๆนะเห็นไหมล่ะเนี่ยนะ เนี่ยคลังอาหารชั้นดีเพื่อนๆอันนี้เขาเรียกว่าบวบงูเลยผมจะปลูกไว้นี่นะ นี่ โอ้ มาดูฝั่งนี้ เป็นไง โอ้ก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วเพื่อนนั่นเลยนะ อันนี้ผมลดลาดไอ้ ไตโคโดมาไปนะเพื่อนๆเนี่ยนะ ก็ตรงบริเวณนี้ก็จะมีการมาเขี่ยมั่งแต่บริเวณตรงนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเรา ใช้มาปัก คุมผักไว้ไม่ให้ผักไม่ให้ไก่มาเขี่ยใช่ไหม ก็จะปลอดภัยเพื่อนๆนะ ส่วนด้านนู้นยังไม่งอกต้องรอประมาณสัก 2-3 วันเพื่อนๆนะ มาดูทางนี้ทางนี้ออกหรือยัง ทางนี้รู้สึกว่าจะงอกช้าไปหน่อยแล้ว ยังไม่งอกนะเพื่อนถ้าปลูกกับเขานะ มันงอกหรือยัง ยังไม่งอกเพื่อนๆนะไม่รู้ว่าเมล็ดพันธุ์ดีหรือเปล่านะ เปิดดูที่มันน่าจะ 3-4 วันน่าจะงอกแล้วไม่งอกแล้วเนี่ยอ๋องอกแล้วเพื่อนๆเห็นไหม งอกแล้วเห็นไหมเพื่อนๆงอกแล้วงอกแล้วงอกแล้ว แล้วทีนี้ผมก็จะเอาไม้ปักรอบๆกันไก่เขี่ยเพื่อนๆถ้าไม่กัน ไก่ก็จะเขี่ยหักทำให้พืชผลเราพืชผักเราเสียหายเพื่อนนะ นี่เพื่อนๆดู เห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นไงเห็นไหมเพื่อนๆแห่ร้อยเข้าเติบโตเพื่อนนะแล้วเขาก็จะเลื้อยไปตรงค้างตรงนั้นเพื่อนบนข้างบนแบบนี้นะ นี่แม่เขาจะเลื้อยไปข้างบนนะเพื่อน ต่อไปผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆเพื่อนนะสวนก็ จะเกิด พืชพันธุ์อาหารเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆนะทั้งบวบทั้งนี่แหละผักเผือกในสวนครัวผมนี่แหละนะ ดูดิตอนนี้ก็ลงหว่านเมล็ดไปแล้วเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นน้ำเต้านะเพื่อนๆนะก็จะเลื้อยขึ้นไปข้างบนนั่นเพื่อนนะ รอบเป็นน้ำเต้าเพื่อนนะ ไอตรงนู้นยางตรงนู้นยางตรงนู้นยาง ใช้เป็นไม้หมักยังไม่ได้ดินที่ดี มาดูบรรยากาศ ลองเทสลงเพื่อนนะยาวเลยเพื่อนดูบริเวณสวนของผมเป็นไง ต่อไปก็จะมีพืชผลเต็มไปหมดเพื่อนๆเห็นไหมนะ ตัวนี้อะไรตัวนี้งอกหรือยังมาดูตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้ก็งอกแล้วเพื่อนๆเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเดี๋ยวเขาจะเติบโตแล้วเขาจะเลื้อย เพื่อนนะ เห็นไหมล่ะมีกี่แปลงอันนับก่อน1แปลง2แปลง3แปลง4แปลง5แปลง6แปลงนะครับผม กินใช้กินอยู่แค่2แม่ลูกก็ โอ้โหเหลือกินเหลือใช้แล้วครับเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนอัปเดตสวนผักนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ